ร้าน Brooks นะครับนะก็เป็นร้านเกี่ยวกับรองเท้ากีฬานะครับคือวันนี้ทำไมต้องเจาะจงมาที่ร้าน Brooks เพราะว่า คือผมมีปัญหาในเรื่องของเท้าแบน เวลาเดินเนี่ยข้อเท้ามันจะไม่ตรงมันจะแบะเข้าในนะครับดังนั้นก็พยายามจะหารองเท้าที่ว่า มีศักยภาพในการที่จะควบคุมให้เวลาเดินเราเดินได้อย่างมั่นใจเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารองเท้าที่ผมเลือกไว้เป็นแบบไหนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้ก็มาอยู่ตรง ในตัวช็อปแล้วนะครับนะ
ใช่ค่ะ
พามาเยี่ยมที่ช็อปรองเท้า Brooks นะครับบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่บางคนอาจจะแค่คุ้นๆนะครับนะก็ นี่ก็คุณอะไรนะครับ
เปิ้ลค่ะ
คุณเปิ้ลนะครับผมคุณหมอปิตินะครับ
เดี๋ยวนะคะ คุณหมออะไรนะคะ
ชื่อปิติฮะ
อ๋อ คือ
ยังไงครับ
มี story นะคะ ถ้าอย่างนั้นคุณหมอปิติจริงๆใช่ไหมคะ
เอาทำไมอ่ะ ใช่ครับ
เพราะว่ามีลูกค้าค่ะ
ครับผม
คือเปิดประตูช็อปเดินเข้ามาเลยค่ะแล้วยื่นกระดาษให้อย่างเดียวเลยค่ะ
ครับผม ครับ
ใบรับรองแพทย์จากคุณหมอปิติ
บอกว่าเอารุ่นอะไรรุ่นอะไรใช่ไหม
เอารุ่นเนี่ยคุณหมอสั่งมาว่าเอารุ่นนี้นะเนี่ย
ครับ ครับ
ผมจดเอาไว้
เหรอ
มายื่นหลายท่านมากเลยค่ะอุ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีใจจังเลยได้เจอคุณหมอใช่คือเปิ้ลไม่เคยรู
ครับ ครับ ได้จะ ใช่ ค้รับ
ใช่ใช่ค่ะเปิ้ลไม่เคยรู้จักคุณหมอแล้วมีลูกค้าหลายท่านมากเปิ้ลบอกเลยว่าหลายท่าน
ครับ ครับ ครับ
มีกระดาษมาให้เปิ้ลตลอด
ครับ
ใช่ค่ะเนี่ยคุณหมอปิติแนะนำลุงมา
ครับ ครับ
แนะนำป้ามา
รู้สึกแปลกไหมว่าทำไมคนสูงอายุถึงมาสนใจรองเท้าวิ่ง
ใช่ค่ะเยอะเยอะยอมรับว่าเยอะเยอะมาก
ใช่ไหมครับ ครับ
ใช่ค่ะเป็น story ให้เปิ้ลได้เยอะมาก
ครับ
ใช่ค่ะ
คือ อย่างนี้นะครับผมมีคนไข้มาหาเนี่ยบางท่านก็มีปัญหาเรื่องเท้าเท้าล้มมั่งเท้าผิดรูปบ้างนะครับ
อื ม
ก็บางทีไปแก้ไขเนี่ยบางทีบางท่านก็เสียไปเยอะนะกับรองเท้าสุขภาพที่ไปตัดมาแบบทรงโบราณนะครับ
ค่ะ
หลายตังค์นะฮะ
อ๋อ ค่ะ
ผมก็เลยแนะนำเขาว่าถ้าอย่างนั้นน่ะใส่ให้มันตรงจุดดีกว่าโดยเฉพาะถ้าเกิดปัญหาเท้าล้มเท้าแบนนะครับ
ค่ะ
ผมว่าต้องมาแก้ปัญหาที่ตัวรองเท้านะครับเพราะบางคนแก่แล้วกระดูกมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
rigid มันแข็งตัวแล้วมันแข็งแล้วมันแก้ไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
ผมก็เลยเขียนใบรับรองแพทย์ส่งมา
<chuckles>
แล้วผมว่าเจ้าหน้าที่อาจจะงงและเริ่มคุ้นๆชื่อผมแล้วแหละแต่จริงๆแล้วเอาตรงๆนะ
น่ารักค่ะ ใช่ ค่ะตอนนี้คือเจอตัวจริงแล้วค่ะ
ผมก็เป็นลูกค้าเก่าเหมือนกันนะครับเพราะไม่งั้นนะผมก็ไม่มีความรู้ไปอธิบายคนไข้หรอกนะได้เจอตัวจริงแล้วเนาะ
<chuckles> ค่ะใช่ค่ะได้เจอตัวจริงดีใจนะคะคุณหมอดีใจจริงๆค่ะ
ครับ แต่วันนี้ผมก็มีปัญหาเท้าล้มนะครับเดี๋ยวยังไงคงต้องให้ทางเนี้ยแนะนำแล้วว่าผมจะควรจะเหมาะกับรุ่นอะไร
ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะคุณหมอ
อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ได้ค่ะ
ครับไหนวันนี้คุณเปิ้ลมีรองเท้ารุ่นไหนครับผม
อ่าเดี๋ยวขอดูเท้า
ได้ครับ
ของคุณหมอก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับได้
อ่าเนาะ
เดี๋ยวเราจะต้องมาตรวจกันที่เท้าก่อนนะครับเพราะว่า
ใช่ ค่ะ
ผมพูดก่อนเลยว่าผมเนี่ยเป็น แฟนคลับรองเท้าเนี่ยใช้มานานมาก คือครั้งแรกเนี่ยย้อนกลับไปเป็น ปีเลยนะ ตอนนั้นผมจะไปเที่ยวต่างประเทศ ผมก็จะหารองเท้าอยู่คู่หนึ่งว่า คือผมเดินผมไม่สบายเท้าอะเท้าผมผิดรูป
ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับว่าเท้าผิดรูปยังไงนะเท้ามันแบนเยอะ
ค่ะ อื
ทีนี้เวลาเดินเนี่ย
ม
มันจะเจ็บข้อเท้าข้างใน
ค่ะ
จังหวะที่ผมเลือกรองเท้าเนี่ยผมก็เลือกตามสไตล์แหละ เอาแบบทรงสวย พื้นนิ่มก็รู้อยู่แค่เนี้ย อยู่ๆก็มีเสียงกระซิบอันนึงมาข้างหลังหูผม เป็นเซลล์ที่ขายนะครับ ตอนนี้ยังติดต่ออยู่เลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าแนะนำคนไข้ไปซื้อ เขาก็ติดต่อเขาก็กระซิบว่า คุณลูกค้าครับ เอาคู่นี้ไม่รอดหรอก เราก็คิดในใจว่าแบบ เอ้ย หลอกขายหรือเปล่าเนี่ย คิดจริงๆนะ เพราะว่าเวลาไปซื้อเนี่ยเราก็ไม่ชอบ แล้วบางทีคนมาตามมาอะไรเยอะเราก็ไม่ค่อยชอบ
ค่ะ
ทีนี้เขาก็แบบแนะนำว่าเอออย่างเงี้ยไม่ได้หรอกนะ เขาก็บอกว่าแนะนำให้คู่หนึ่งให้เรามาดูก็เป็นยี่ห้อ Brooks ก็
อืม
ไม่เคยได้ยินเนี่ยรู้จักแต่
ค่ะ
Nike Adidas นะครับ
<chuckles>
ทีนี้ก็ได้เอามาดูก็แบบ เอ๊ะทำไมรองเท้าคู่นี้ทรงแปลกๆอ่ะทำไมแบบ
ค่ะ
พื้นด้านในสูงด้านนอกเตี้ยก็ไม่เข้าใจ เนาะ
อืม
ราคาแพงนะไม่ถูกนะ
<chuckles>
ราคาป้ายเกือบ6,000
ราคาค่ะเอาเรื่องค่ะ
ราคาเอาเรื่องนะครับ
แต่คุณภาพก็เอาเรื่องนะคะคุณหมอ <chuckles>
อ่ะใช่ใช่อ่ะทีนี้ตอนวันนั้นยังไม่ซื้อ ก็เลยกลับมาทำการบ้านก่อน
ค่ะ
เขาก็ติด
อืม
top 5 เลยใน Best Running Shoe for Flat Foot ก็คือเท้าแบนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้ไหนจะดูเท้าก่อนใช่ไหมครับว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะเดี๋ยวขอดูเท้าคุณหมอก่อนเลยลำดับแรกนะคะแล้วเปิ้ลจะได้แนะนำรองเท้าที่มันตรงกับเท้าคุณหมอได้
ได้ครับ ได้ครับโอเค ได้ครับ
นะคะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเนาะ
คุณเปิ้ลให้ผมทำยังไงครับ
อ่า
ยืนหันหลังแล้วกันนะ จะได้เข้ากล้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมจะยกขากางเกงขึ้นนะครับ
อ่า ได้ค่ะรบกวน
ได้ครับ อันนี้คือในภาวะขาปกติคนเราเนี่ย ข้อเท้าจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมปล่อยตามปกติเลยนะ
ปล่อยได้เลยค่ะ คือลักษณะเท้าของคุณลูกค้าถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ
ครับ ครับ
คุณลูกค้ามีภาวะคือเท้าแบน
ครับ เดี๋ยวดูด้านนี้ไหม
ได้ค่ะ
จะได้พอเห็นเนาะ
เนี่ยนะคะ
ครับ
คือเท้าไม่มีช่องว่างระหว่างนิ้ว
ครับ ไม่มีอุ้งเท้า
คือลักษณะใช่ไม่มีเลย
ครับ
คือลักษณะของเท้าแบนข้อเท้าล้มด้วย
ครับเนี่ย
เนื้ออุ้งเท้าค่อนข้างที่จะล้นออกมาด้วย
ครับ
ใช่ค่ะ เท้าลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นรองเท้าของบรูคนะคะ
เอาอยู่ไหม
ในส่วนของบรูคเลยถ้าเอาจะเอาอยู่เลยใช่ไหมคะ
ต้องกลุ่มไหนครับ
มาต้องเป็นกลุ่มนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวครับผม ตัวนี้ก็ Brooks Beast GTS 23 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Open Box กันเลยว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องความสำคัญเนี่ยคือต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่า คือที่ผม มีความสนิทกับรองเท้ารุ่นนี้เยอะเนี่ย เพราะว่า ใช้กันมาหลายหลายซีรีส์แล้ว เขาจะออกทุก 2 ปีถูกไหมครับ เนาะ แล้วก็ทีนี้เนี่ย สังเกตนะครับ อันนี้เป็นของข้างซ้าย มันจะแปลกอย่างหนึ่งคือดูสิ ด้านในของเท้าเนี่ยที่เวลาเท้าล้มเนี่ยหรือคนเท้าแบนเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะอยู่สูงนะ ตัวเนี้ยมันจะสูง แต่ด้านนอกเนี่ยมันจะเตี้ย ส่วนข้างในเนี่ยฮะข้างในเนี่ย เขาไม่ได้ทำเลยนะว่าต้องไปเสริมอุ้งอะไรให้มันสูงเนี่ยเพราะว่าเขาไม่ได้สนใจแล้วว่า ต้องไปเสริมให้อุ้งเท้ามันขึ้นมา แต่เขาเน้นแก้ที่ข้อเท้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันแก้ที่ข้อเท้ายังไงว่าข้อเท้าก่อนใส่กับหลังใส่เนี่ย มันต่างกันยังไงเดี๋ยวมาดูกันว่านวัตกรรมที่เขาทำเนี่ยโน้ตฮาวของเขาเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่เสริมส้นนะฮะ และทุกอย่างของรองเท้าเนี่ยบอกตรงๆว่ามันถูกคิดมาแล้ว ตรงเนี้ยเวลาใส่เวลาผูกเชือกเนี่ยมันจะ wrap up ขาของเราเอาไว้เนี่ยให้เหมือนกับว่าตัวที่แบบคอย control รองขาเราอยู่ และที่สำคัญนะอีกอย่างเลยนะบอกไว้ก่อนเวลาคุณจะซื้อรองเท้าสำหรับคนเท้าแบนเนี่ย ดูตรงนี้นะฮะ กลางเท้าเท้าเนี่ยแบ่งเป็น3ส่วน ด้านหน้า นะ ตรงกลางแล้วก็ข้างหลังข้างหลังนี่ high foot อันนี้ mid foot คนเท้าแบนส่วนมากเนี่ยตรงกลางเท้าตรงเนี้ย เนื้อมันจะล้น ถ้ารองเท้าที่คุณซื้อเนี่ยตรงเนี้ยแคบ เนื้อมันจะล้นปิ้นออกนอกรองเท้าแต่ถ้าตัวนี้มันกว้างเนี่ยมันจะรับเนื้อคุณรับกระดูกคุณ ประกอบกับตรงข้างเนี้ยยกสูงข้อเท้าคุณดีขึ้นเยอะเดี๋ยวมาดูตอนผมใส่ว่าต่างกันไหมนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่คือส้นเท้าของปกตินะฮะ สังเกตดูว่าข้อเท้าเนี่ยไม่ได้ตั้งตรงอันนี้เพราะเราเท้าแบนเนี่ยสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ ครับ นี่นะครับผมก็ใช้รองเท้าคู่ที่ใส่ทั่วๆไปนะครับที่ไม่ใช่เป็นกลุ่มรองเท้า contour นะฮะใส่สบายๆ สังเกตดูนะครับมันก็พอเดินได้แหละแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างเท้า ข้อเท้าก็ยังคงล้มอยู่เหมือนเดิมคือเดินไปนานๆก็เมื่อยเหมือนกันแล้วก็แอบ กังวลอะว่าจะมีปัญหากับตัวเอ็นด้านข้างในเท้าหรือตัวข้อเท้าหรือเปล่าเวลาเที่ยวหรือเวลาเดินก็จะแบบไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะฮะสังเกตดูข้อเท้ายังล้มอยู่เหมือนเดิมนะ กันนะครับว่าตัวนี้จะช่วยเปลี่ยนแปลงมุมข้อเท้าผมหรือเปล่า เอาละ ดูนะด้านในเนี่ยมันยกสูงด้านนี้มันเตี้ย พื้นตรงกลางกว้าง มาดูซิว่าจะช่วยได้แค่ไหน โอเคเดี๋ยวไปวัดกัน ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบู๊ตัวนี้เอาอยู่ไหม สังเกตนะครับ ข้อเท้า ตั้งตรงขึ้นนะครับแต่ก่อนมันแบะลงใช่ไหม แต่ตอนนี้ข้อเท้าผมยืนเฉยๆก็ตั้งตรงแล้ว นะครับเพราะว่าตรงด้านข้างขาตรงเนี้ย เขายกสูงขึ้นมานะ แล้วส่วนตรงด้านนอกขา มันจะเตี้ยทำให้เวลาเดินเนี่ยมันเหมือนคล้ายๆเป็นผลักให้ข้อเท้าเดินจากตกเนี่ยขึ้นมาตั้ง นะครับนะ สังเกตดูนะครับกลับมาตั้งตรงแล้ว เดินก็ได้อย่างมั่นใจแล้วแถมขอโทษนะครับเดี๋ยวให้ดูตรงกลางเท้าตรงเนี้ยมันก็จะคุมเนื้อเท้าที่มันจะเตรียมปิ้นเตรียมหล่นให้ดีนะคุมได้ดีมาก คุ้มค่าเขาเรียกว่าโน้ตฮาวมันถึง โอเค ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ซื้อเองไม่มีสปอนเซอร์ <laughs> เรียบร้อย แค่อยากจะแนะนำว่า จะได้เลือกรองเท้าให้มันถูกกับตัว เขาเรียกว่ากายวิภาคของเรานะ ถ้าเกิดว่าเรามีความผิดปกติตรงไหนก็ต้องแก้ตรงจุดนะครับ ไปแล้วครับ โอเคครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะพอได้ความรู้เกี่ยวกับในการเลือกซื้อรองเท้าเนาะ ก็คือวันนี้จะเน้นสำหรับคนที่เป็นโรคก็คือเท้าแบนเนี่ยพบกันเยอะ
ค่ะ
แต่บางคนไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญก็จะไปดูว่า เด้งไหมพื้นรองเท้าเป็นยังไงวัสดุเป็นอะไร
สีสวยไหม อะไรอย่างเงี้ย
สไตล์สวยไหม
ใช่
ใส่เดินเล่นแป๊บเดียวก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าใส่ยาวๆผมว่าไม่น่ารอด นะครับ
<chuckles>
ไม่น่ารอด แล้วก็เมื่อกี้ก็แนะนำให้ไปฟังแล้วว่าสำหรับคนเท้าแบนดูตรงส่วนไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
เท้าด้านในจะล้มก็ต้องเลือกรองเท้าที่ว่าทำให้แก้ข้อเท้าของคุณกลับมาได้ดี
ค่ะ
เพราะว่าบางทีไปใส่ที่มันเสริมอุ้งอ่ะ คือพอเราอายุเยอะเนี่ยมันเป็นริจิตก็คือมันแข็งละ ไปใส่เสริมอุ้งเสริมไปก็ไม่รอด เสริมไปก็เจ็บนะ
ค่ะ
โอเค แล้วก็วันนี้ผมก็
ค่ะ
เดี๋ยวรับกลับบ้านเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆ จ่ายตังค์เองล้วนๆนะครับ แล้วก็คุณเปิ้ลมีอะไรจะฝากไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ อ่า เปิ้ลขอฝาก
สำหรับ ผลิตภัณฑ์ของเราเอง่
ใช ก็คือพี่ๆท่านใดเนาะอันนี้แบบเป็นกลางดีกว่านะคะคุณหมอพี่ๆท่านใดที่นึกถึงรองเท้าเพื่อสุขภาพมีปัญหาเท้านะคะมีปัญหาเท้าล้มเท้าแบน
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
เข้ามาปรึกษาเปิ้ลได้ที่มอเกษตรได้นะคะแล้วก็
ครับ มีกี่ที่ครับช็อปบุ๊ก
มีช็อปบุ๊กมี3ที่ค่ะคุณหมอมีที่สเตชันเกษตร
ครับ
นะคะแล้วก็ช็อปบุ๊กเมืองทอง
ครับผม
แล้วก็โชว์รูมบางขุนนนท์
บางขุนนนท์นะครับ
ใช่ค่ะ
น่าเสียดายแต่ก่อนเขาจะผูกกับซูเปอร์สปอร์ต
ใช่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เรายุบเข้ามาเป็นช็อป
ใช่
ใช่ค่ะ
ของเขาเนี่ยคนขายเนี่ยเขาจะเรียกเป็น Shoe Expert นะ ถ้าผมจะไม่ผิด ใช่ไหม
<chuckles>
ใช่ เขาจะมีชื่อของเขา Shoe Expert เขาแนะนำดี
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แนะนำดี นะยังไงเข้ามาลองคุย
เข้ามาสอบถามก่อนได้ค่ะเข้ามาลองคุยก่อนได้เลยไม่ต้องกลัวว่าอุ๊ยเราจะยัดเยียดขายให้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
เนาะ
เขาไม่ได้ยัดเยียดผมเลยนะเนี่ย
ยังไง
ผมยัดเยียดจะซื้อจากเขาอย่างเดียวเลยนะ
<laughs> ได้ค่ะฝากบุ๊กไว้ด้วยนะคะถ้าใครต้องการรองเท้าเพื่อสุขภาพเท้าใช่ค่ะ
ครับ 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 โอเคสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณหมอขอบคุณค่ะ
ครับ